ช่วงต่อไปนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ Book Town Talk หมายเลขหนึ่งนะคะ เรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรพรไทย ศิริสาธิตกิจนะคะ อาจารย์หนุ่มจากมหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ เชิญค่ะ
โอเคครับ รูปนี้ดู ดูทำให้ผมดูหวานมากนะครับถ้าเจอตัวจริงผิดหวังจากรูปก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ารูปนี้มันหลายปีมาแล้ว แล้วก็คนเลือกก็ก็เลือกเองนะครับ เหมือนกับเลือกรูปก็เลือกเอง เลือกคนพูดก็เลือกเองนะครับ ผมมีเวลา สิบสอง นาทีนะครับ ในการที่จะพูดเรื่องของตัวเองนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ ไม่ค่อยได้เล่าใครที่ไหนนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้บอกใครเขินเหมือนกันนะครับ ที่มาบอกว่าตัวเองอ่านหนังสือเล่มไหนอ่านเพราะอะไรนะครับ ผมอยากจะเริ่มจากนี้ครับ ขอเป็น ผมอยากจะเริ่มจากเล่มที่ผมผมอ่านนะครับ อาจจะได้รอ สื่อนิดนึงครับรอรอแคนว่านิดนึงครับ เปิดได้ไหมครับ เรามีเวลาต้องทดเวลาให้ผมนะครับสิบสองนาทีนะครับแล้วก็แต่ว่าเอาก็จริงนะครับก็เป็นเรื่องเวลาที่ยืดหยุ่นมากๆนะครับจริงๆแล้วครับผมอยากจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการก่อนนะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับแล้วก็ พี่ๆนะครับผมรู้ว่ามีกองเชียร์คือใครอยู่ที่บ้างที่ผมรู้จักแต่ผมไม่อยากพูดถึงนักเพราะผมคิดว่าคนที่นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยก็มีหนังสือเปลี่ยนชีวิตของตัวเองเหมือนกันแล้วก็คิดว่าทุกคนคงมีเรื่องเล่าของตัวเองที่อยู่ในใจเหมือนกันนะครับ ผม อยากจะเริ่มจากเล่มที่ผม ถืออยู่ในมือนะครับ สปอยไว้ก่อนนะครับว่าผมจะแจกหนึ่งเล่ม นะครับจะแจกหนึ่งเล่มซึ่งมันคนละปีกันเลยนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ผมอ่านสมัย ชั้นประถมนะครับ ไม่แน่ใจว่าความจำผมดีหรือว่า เพราะอะไรทำไมผมถึงจำหนังสือเล่มนี้ได้แล้วยังรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นเล่มที่ เปลี่ยนชีวิตทำให้ตัวตนของเราเนี่ยมูฟไปข้างหน้าแต่ขณะเดียวกันก็มีเรื่องราวของหนังสือเล่มนี้เนี่ยตามมาด้วยนะครับแล้วก็เป็นหนังสือที่ทำให้ตัวเองสร้างตัวตนตัวเองขึ้นมาทุกวันนี้นะครับ หนังสือที่ว่าก็คือหนังสือบักเสียงน้อย นะครับเป็นหนังสือเขียนโดยคุณคำหมานคนไข่นะครับ ฉบับที่ผมถืออยู่เนี้เป็นฉบับที่เขียนปีสองสาม อีกฉบับหนึ่งเป็นเขียนปีสี่หกนะครับเป็นหนังสืออ่านนอกเวลานะครับที่ ทำให้ผมรู้สึกตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองไปอย่างมากอย่างไม่น่าเชื่อ ผมเกิดปีหนึ่งเจ็ดนะครับเป็นลูกคนที่สิบสองหนังสือเล่มนี้ เป็นสองสาม คุณคิดดูว่าปีหนึ่งเจ็ดในอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีมันมีบริบทยังไง ปีหนึ่งหกเรามีสถานการณ์การเมืองในกรุงเทพนะครับปีหนึ่งเจ็ด สถานการณ์การเมืองเริ่มลุกลามมาที่ต่างจังหวัดเวียงสะเป็นพื้นที่หนึ่งครับที่เป็นพื้นที่ขยายตัวของ กระบวนการนิสิตนักศึกษารวมทั้งพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับผมอยู่ในบริบทนั้นแหละครับผมเป็นลูกคุณครูพ่อกับแม่เป็นครูทั้งสองคน ผมอยู่ในบริบทของการต่อสู้ระหว่างอุดมการณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ซึ่งทำงานอยู่ในพื้นที่เวียงสะ ตื่นหลับ ตื่นพบใบปลิว หลับได้ยินเสียงปืนนะครับ แต่ขณะเดียวกันจุดดีของผมในเวลานั้นก็คือว่า ท่ามกลางความเหมือนกันทั้งหมดนะครับ เราไม่ได้แบ่ง คนออกเป็นชนชั้นอะไรมาก เรามีเพื่อนที่เท่ากันหมด เป็นเกษตรกรเป็นคนทำงาน ไม่มีใครแบ่งว่าคนไหนเป็นลูกครูคนไหนเป็นลูกคนรวยคนไหนเป็นลูกคนจน แต่จุดดีที่มันต่างออกไปในปีสักปีสองห้าสองหกสำหรับผมก็คือว่า ผมมีหนังสืออยู่ที่บ้าน เพราะว่าพ่อแม่ผมเป็นคุณครูและเป็นนักอ่านนะครับ แล้วก็ทำให้ผมมีความรู้สึกผูกพัน กับหนังสือเป็นอย่างยิ่งตื่น ผมตื่นมาปุ๊บหรือว่าโตจำความได้ก็มีบักเซียงน้อยอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว มีหนังสือปีศาจของเสนีโสวพงศ์อยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ อีกที่หนึ่งที่จริงมีภาพด้วย ผมมีอีกที่หนึ่งที่ทำให้เป็นแหล่งเพาะตัวเองขึ้นมาอย่างมาก เป็นบ้านของลูกพี่ลูกน้องครับ เป็นช่างเย็บผ้าประจำหมู่บ้าน เธอจบแค่ป สี่ นะครับ แต่เธอมีหนังสือ ประมาณห้าร้อยเล่มได้ที่บ้าน แล้วอยู่ติดกับบ้านผม ผมจะไปสิงอยู่ที่นั่นแหละครับ แล้วก็ผมได้รู้จักโทษนะครับ ต้องขออภัยที่ต้องพูดตรงไปตรงมา ผมรู้จักหนังโป๊ด้วยไอ้หนังสือโป๊ด้วยครับ จากจากที่นั่นนะครับ ธีรพงษ์เหลียวลักวงเป็นใครเนี่ยผมรู้จักแล้วนะ สักเจ็ดแปดขวบผมรู้จักแล้ว ว่าธีรพงษ์ถ่ายภาพเป็นยังไงฮันนี่เป็นยังไง เพนพักเป็นยังไง นอกจากกุลสตรี ขวัญเรือน สกุลไทยชีวิตจริง ผมผมรู้จักหนังสือที่หลากหลายจากกองหนังสือจากบ้านพี่ที่เป็นคนที่เย็บผ้าประจำหมู่บ้านและจบแค่ป สี่ กลายเป็นห้องสมุดย่อยๆของผมนะครับ นั่นคือการก่อตัวในการที่จะอ่านหนังสือของผม แล้วก็ทำให้เป็นแรงบันดาลใจแล้วผูกตัวเองมากๆ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยผมต้องไปไปนอนเป็นเพื่อนพี่คนนี้ครับ เพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงโสด แล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับงั้นการไปนอนที่นั่นทำให้ผมได้อยู่ในกองหนังสือทั้งวัน ทั้งคืน แต่เป็นการอ่านด้วยตะเกียงนะครับ ผมมีไฟฟ้าใช้ตอนม สาม ครับ แม้ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม เพราะด้วยสถานการณ์คอมมิวนิสต์หรืออะไรก็ตามทีเนี่ยทำให้ไฟฟ้าหรือการพัฒนาเข้ามาหมู่บ้านเราช้า แต่นั่นก็เป็นโอกาสดีครับ เพราะว่ามันทำให้เราอยู่กับหนังสือได้อย่างอย่างเขาเรียกว่าอย่างมีเวลานะครับ ถ้ามีอินเทอร์เน็ตหรือมี Facebook ในตอนตอนเวลานี้ผมนึกภาพตัวเองไม่ออกเหมือนกันนะครับ ผมอาจจะมาพูดแรงบันดาลใจจากพอดแคสต์ก็ได้ ใช่ไหมครับ เพราะว่าผมคงไม่ค่อยจะอ่านหนังสือแล้วในเวลานี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเติบโตขึ้นมา จากการอ่านบักเซียงน้อย บักเซียงน้อยเนี่ยมันทำให้ผมเติบโตขึ้นมาสองอย่างเป็นอย่างน้อยนะครับ อย่างแรกก็คือบัก บักเซียงน้อยเนี่ยทำให้ผม เติบโตขึ้นมาโดยรักการอ่าน โดยเฉพาะ วรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับวรรณกรรมเพื่อชีวิต ผมจะชอบอ่านวรรณกรรมเพื่อชีวิตเป็นพิเศษ เพราะว่าบักเซียงน้อยมันจูงให้เราเห็นเดี๋ยวผมจะเล่าว่าบักเซียงน้อยเป็นยังไงนะครับ อันที่สองบักเซียงน้อยมันมันเชฟตัวตนเราให้สนใจชีวิตคนอื่นนะครับ บักเซียงน้อยนะมันเป็นเรื่องของเด็กอีสานที่หนองหมาวอ และเป็นเด็กยากจนมาก ในเล่มมีสอง part ครับ part ที่ใช้ชีวิตอยู่ในชนบทที่หนองหมาวอจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็น part ที่มันตรงกับชีวิตผมพอดี มันเป็น part ที่ตอนเด็กๆเนี่ยผมมี คนงานจากสุรินทร์มาช่วยทำสวนยางที่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเวลา บักเซียง กับบักเพื่อนบักสีดาเนี่ย ไปหากิ้งก่าเนี่ย เป็นฉากที่ผมอ่านก็เห็นภาพ เพราะผมกับลูกน้าสมานก็ไปหากิ้งก่าเหมือนกัน เวลาเอากิ้งก่ามาทำก้อย ผมก็ทำกิ้งก่าทำก้อยแล้วก็ได้กินเหมือนกัน เวลาต้มอึ่งผมก็ได้กินต้มอึ่งเหมือนกันครับ เพราะนั้น ตัวหนังสือตัวอักษรในบักเซียงน้อยเนี่ยมันมาตรงกับผมพอดี ในช่วงหนึ่ง แต่ที่ไม่ตรงเลยก็คือบักเซียงน้อยได้กรุงเทพครับ บักเซียงน้อยได้ไปกรุงเทพผมไม่ได้ไปครับ การได้ไปกรุงเทพครั้งแรกของผมคือตอนมสามนั่งรถไปเพื่อนเป็นเพื่อนพี่สาวเพื่อขึ้นกรุงเทพเป็นครั้งแรก นั่นคือมสามแล้วนะครับ การไปกรุงเทพของบักเซียงน้อยเนี่ยฮะที่เป็นจุดที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ทำไมเนาะ ทำไมบักเซียงน้อยต้องไปกรุงเทพเนาะ ทำไมบักเซียงน้อยถึงต้องไปกรุงเทพด้วยเงื่อนไขที่จะต้องไปรับจ้างแรงงาน ในขณะที่ควรจะเรียนหนังสือ ขณะเดียวกันทำไมบักเซียงน้อยถึงต้องไปลำบากลำบนอยู่ในโรงงานที่ถูกขูดรีดแรงงาน เอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบอย่างมาก แล้วคำหมานคนไทยเนี่ยเขียนถึงฉากที่มันมีความสุขอยู่แท้ๆอยู่ที่หนองหมาวอแล้วก็พาให้เราไปกรุงเทพซึ่งเป็นฝันที่เราอยากจะไปนะครับ แต่กลายเป็นกรุงเทพที่รู้สึกว่าเราไปยืนข้างบักเซียงน้อยแล้วสงสารจังเลยอะ เรารู้สึกเลยทำไมบักเซียงน้อยทั้งมีแม่มีพ่อเหมือนเราเนี่ยทำไมต้องลำบากตรากตรำขนาดนี้ แต่ขณะเดียวกันเราก็สบาย อันที่สองบักเซียงน้อยมันทำให้ผมเห็นว่า เอ้ย ทำไมเงื่อนไขของมนุษย์แต่ละคนมันไม่เท่ากันเลยอ่ะ ทำไมบักเซียงน้อย ต้อง ต้องได้กินอาหารแค่สักอย่างสองอย่างในภาคอีสาน ซึ่งทำไมคนใต้ทำไมได้กินไม่รู้กี่อย่างต่อกี่อย่าง อันนี้ผมสงสัยมาก อันที่สามผมคิดว่าทำไมเขาไม่ได้เรียนหนังสือ เหมือนผมเรียนหนังสืออย่างเดียวเลย ไม่ต้องทำมาหากินอะไรเลยเรียนหนังสืออย่างเดียวเลยทำไมบักเซียงน้อยถึงไม่ได้เรียนหนังสือตอนนั้นผมเป็นเด็กนะครับ ผมรู้สึกว่า ซึ่งมันตรงกับลูกนะสมานที่มาทำงานที่บ้านผมพอดี สมศักดิ์ซึ่งเป็นลูกน้าสมานพี่แตงที่เป็นลูกน้าสมานไม่ได้เรียนหนังสือเหมือนกัน มาเป็น ลูกจ้างแรงงานที่บ้านผม สองอย่างนี้ครับมันเชฟตัวตนเรา ให้ตั้งคำถามกับ ตัวเขาเรียกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้อาจจะใช้คำว่าเหลื่อมล้ำนะแต่ตอนนั้นผมไม่เข้าใจหรอกแต่ผมจะมันตั้งคำถามกับเงื่อนไขของชีวิตมนุษย์ที่มันต่างกัน แล้วก็มันทำให้ติดตัวเรามาอย่างมากจนถึงทุกวันนี้นะครับ ไอ้ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ครับผมคิดว่ามันสร้างให้ตัวเองมีคุณสมบัติอยู่สักสองสามอย่าง ซึ่งผมคิดว่าเปลี่ยนชีวิตผมมากแล้วก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมอย่างมากก็คือ ผมคิดว่าหนังสือมันทำให้เรา รับฟังคนอื่นอย่าง อย่างอย่างลึกซึ้งอะครับ เวลาเราอ่านหนังสือเราอยู่กับตัวหนังสือใช่ไหมครับเราอยู่กับตัวละครแล้วเราก็เหมือนกับสนทนาใช่ไหมครับแล้วก็รับฟังเขาอย่างลึกซึ้งแล้วก็ไม่มีตัวแปรอื่นเข้ามาผสมเลย เนี่ยเป็นพื้นที่รับฟังอย่างลึกซึ้งการอ่านคือการฟังอย่างลึกซึ้งในความเห็นของผม อันที่สองคิดว่าการอ่านสำหรับชีวิตผมก็คือ เป็นการสร้างไอ้ตัวความสนุกสนานและความเพลิดเพลิน แล้วก็สร้างให้สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ วันหนึ่งเวลาหนึ่งแต่ละแต่ละช่วงของวันหรือแต่ละช่วงของเดือนเราควรเวลาอยู่กับตัวเองนะครับ การได้มีเวลาอยู่ตัวเองเนี่ยได้ใคร่ครวญกับตัวเองผ่านตัวหนังสือเนี่ยเป็นเวลาที่เยี่ยมมากๆนะครับเป็นสิ่งที่เยี่ยมมากๆนะครับ สุดท้าย ผมคิดว่าหนังสือ ทำให้เรา เข้าใจ เงื่อนไข ชีวิตของคนอื่น ทำให้เรารับฟัง อย่างถี่ถ้วน ให้เราลงไปในรายละเอียดของชีวิตของคนอื่นทำให้เราเห็นเงื่อนไขของคนอื่นทำให้เรา อ่อนโยนขึ้นครับ หนังสือมันทำให้เราอ่อนโยนมันทำให้เราเอมพาธีนะเราใช้คำนี้นะครับและผมคิดว่าถ้าเราอ่อนโยนขึ้น ถ้าเรา เข้าใจชีวิตคนอื่นมากขึ้น ผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่มนุษย์ทุกคนควรมี นะครับเพราะมนุษย์ควรจะต้องมีความเห็นอกเห็นใจความเข้าอกเข้าใจคนอื่นถ้าเรามีพื้นฐานตรงนี้ผมว่าสังคมเราก็น่าอยู่และความน่าอยู่เนี้ยเราก็เป็นส่วนหนึ่งได้อย่างลึกซึ้งนะครับ ขอบพระคุณวรเชษฐ์นะครับที่ชวนมาร่วมกิจกรรมดีๆนี้นะครับขอบพระคุณแรงบันดาลใจจากหนังสือทุกเล่มนะครับแล้วก็ขอบพระคุณทุกคนฟังทุกท่านที่มาร่วมทั้งในไลฟ์แล้วก็ในเวทีวันนี้นะครับขอบคุณครับ